ผู้ชายบางคนไม่ว่าผู้หญิงจะซื่อสัตย์แค่ไหน สุดท้ายเขาก็หาข้ออ้างไปนอกใจอยู่ดี เรื่องราวย้อนกลับไปในวันที่ยังมีความหวัง แป้ง ผู้หญิงที่ทำงานหนักทั้งกลางวันและกลางคืน เธอเก็บแบงค์ย่อยๆ ซ่อนไว้ในกล่องข้าวอย่างทนุถนอม จนวันหนึ่งสามารถผ่อนมอเตอร์ไซค์คันใหม่ได้สำเร็จ ซื้อไว้ให้เธอขี่ไปทำงานส่งของจะได้มีรายได้เพิ่ม แป้งยื่นกุญแจให้ด้วยมือที่เต็มไปด้วยรอยแตกจากงานหนัก เดี่ยวรับกุญแจด้วยรอยยิ้ม ไม่ต้องห่วง ฉันจะใช้ให้คุ้มกับทุกหยดเหงื่อที่เธอเหนื่อย ช่วงแรกเขาทำจริงอย่างที่พูด ใช้รถคันนั้นออกไปรับจ้างเล็กๆ น้อยๆ พอตกเย็นก็กลับมาพร้อมถุงของกิน ลูกชายวิ่งออกมาต้อนรับด้วยรอยยิ้มกว้าง โผเข้ากอดพ่อที่ลงจากรถ นั่นคือภาพเล็กๆ ที่ทำให้บ้านหลังนี้อบอุ่น แต่ไม่นานทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไป หลังเลิกงาน เดี่ยวเริ่มแวะไปเตะบอลกับกลุ่มเพื่อนแทบทุกเย็น แรกๆ มันก็แค่การเล่นสนุก ผ่อนคลายจากงานหนัก แต่ไม่นานก็มีผู้หญิงคนหนึ่งมาโผล่ริมสนาม เธอยิ้มเก่ง ตะโกนเชียร์ โยนขวดน้ำให้ เสียงหัวเราะสดใสของเธอ ค่อยๆ กลบความเหนื่อยและปัญหาที่รอเขาอยู่ที่บ้าน และไม่นาน เดี่ยวก็เป็นฝ่ายอาสาเอามอเตอร์ไซค์ไปส่งเธอกลับบ้านเอง ในใจเขาคิดเพียงว่า ไม่เห็นเป็นไร แค่ส่งกลับบ้าน เดี๋ยวเมียก็คงไม่รู้หรอก แต่ลึกๆแล้ว รอยยิ้มและเสียงหัวเราะสดใสของผู้หญิงคนนี้กำลังทำให้เขารู้สึกสบายใจ กว่าการกลับไปเจอปัญหาที่บ้าน คืนหนึ่ง แป้งยืนรออยู่หน้าปากซอย ภาพที่เธอไม่อยากเห็นก็มาถึงตรงหน้า เดี่ยวขี่มอเตอร์ไซค์มาพร้อมหญิงสาวแปลกหน้า เขารีบพูดออกมาแทบจะทันที เพื่อนฝากให้ไปส่งเฉยๆ ไม่มีอะไรหรอก แป้งไม่ตอบ แต่ดวงตาที่สั่นไหวบอกชัดว่า ใจเธอเริ่มไม่มั่นคง ไม่นานหลังจากนั้น ความจริงก็ยิ่งชัดขึ้น คืนนั้นแป้งโทรหา เขาตอบสั้นๆว่ายังเตะบอลอยู่ แต่เมื่อเธอตัดสินใจขับรถไปดูเอง กลับเห็นเขานั่งหัวเราะข้างหญิงสาวคนนั้นอย่างสนิทสนม แป้งก้าวเข้าไปด้วยสายตาเย็นชา คำพูดที่เธอเลือกเจ็บกว่าเสียงตะโกนเป็นร้อยเท่า ฉันทนได้ถ้าเธอจน แต่ฉันทนไม่ได้ถ้าเธอไม่ซื่อสัตย์ จำไว้นะ มอเตอร์ไซคันนี้ฉันซื้อเพื่อให้บ้านเราดีขึ้น ไม่ใช่ให้เธอเอาไปพาคนอื่นหัวเราะ เดี่ยวอึกอัก ก่อนเอ่ยแค่คำสั้นๆ อย่าคิดมาก แต่วันที่ทำให้ทุกอย่างพังจริงๆ มาถึงเร็วกว่าที่คิด คืนนั้นแป้งไปที่สนามโดยไม่บอกใคร และสิ่งที่เธอเห็นก็คือ เดี่ยวขี่รถออกไปพร้อมผู้หญิงคนนั้นต่อหน้าต่อตาเพื่อนๆ เขารีบจอดรถ หันมามองอย่างร้อนรน แต่ไม่ทันแล้ว แป้งเดินตรงเข้าไป ยื่นมือออกขอกุญแจที่เธอเป็นคนผ่อนเอง น้ำเสียงหนักแน่นและชัดเจน ฉันซื้อรถเพื่อให้บ้านเราก้าวไปข้างหน้า แต่เธอกลับใช้มันพาเราถอยหลัง ฉันไม่เคยทิ้งเธอ แต่เธอเลือกจะทิ้งเราเอง เธอหันหลังกลับ ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป ทิ้งเดี่ยวไว้กลางสนามบอลที่เงียบสนิท ไม่นาน ผู้หญิงที่เคยยิ้มหวานข้างสนามบอลก็หายไปจากชีวิตเขาเช่นกัน เพราะเมื่อไม่มีรถ ไม่มีเงิน และไม่มีอนาคต เธอก็ไม่เหลือเหตุผลที่จะอยู่ต่อ เขาเดินกลับมาที่บ้านเช่าเก่าๆ ที่เคยมีเสียงหัวเราะของลูก วันนี้มันเงียบสนิท ประตูปิด ว่างเปล่า เหมือนหัวใจเขาเอง ผู้หญิงที่เขาเลือกทิ้งไปนานแล้ว และครอบครัวก็พังเพราะการทรยศของเขาเอง เขาทรุดนั่งลงกลางห้อง เงยหน้าขึ้น น้ำตาคลอ เพิ่งเข้าใจว่าทุกอย่างที่แป้งสร้างมาด้วยหยดเหงื่อ ถูกเขาทำลายด้วยมือของตัวเอง และเมื่อถึงวันที่อยากจะกลับไปเริ่มต้นใหม่ มันก็สายเกินไปแล้ว เพราะวันนี้ไม่มีใครเหลือให้เขาขอโทษอีกแล้ว สุดท้าย อนาคตครอบครัวไม่ได้พังเพราะความจน แต่มันพังเพราะเขาเลือกที่จะนอกใจ